แต่ถ้าอยากขอก็ขอมาเถอะ
นี่เจ้าภาพเขาก็ดูอีกหลายคน
หน่อยอ่ะ
ในไลฟ์สดนี่ไง
อยากขอก็ขอมาเถอะ
มีอะไรก็พูด
หนูไม่ว่าอะไรสักนิดนึงอ่ะ หนูไม่เป็นอะไรหนูสบายดี
ไหวนะ
หนูไหวอยู่แล้ว มาเลย จะบ้าอยู่แล้ว กูเล่นจนกูจะมาจริงอยู่แล้ว
อันนี้
กูเป็นมาจริงแล้วเนี่ยกูเป็นไม่เหมือนเดิมแล้ว
มันคือการแสดงครับคุณ
โอ้ได้โอเค
ครับ หลายอารมณ์จังนะครับ
เต็มที่แล้ว
ครับผม คุณครับด้วยครับ
ไม่เอาวะไม่อยากคุยกับพี่อะ
เอาตังก่อนครับ
อันนี้นะคะ
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ
วันนี้นะคะขอแม่หน่อยนะคะ เอาเดี๋ยวว่าจะเรียกนะคะที่ไหนเข้าวันนี้นะคะ